รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
5 นิ้วของคนเราไม่เท่ากันฉันใด มนุษย์ก็ย่อมมีอารมณ์แตกต่างกันฉันนั้น สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับเรื่องราวของคำคมดีๆเรื่องราวของธรรมะสอนใจและเรื่องราวของสถานที่ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปในสถานที่ที่ได้ชื่อว่าวัดต่างๆและวันนี้เรามีอะไรบ้างนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดสตือพุทธไสยาสน์ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กราบนมัสการขอพรพระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อโต วัดสตือองค์ใหญ่ พร้อมติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่ คือการก่อสร้างอาคารบริการผู้ป่วยใน สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี โรงพยาบาลท่าเรือ ซึ่งพระครูปริยัตยาธิคุณ เจ้าคณะอำเภอท่าเรือ เจ้าอาวาสวัดสตือพุทธไสยาสน์เป็นผู้สนับสนุนริเริ่มโครงการ พร้อมด้วยสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญในการก่อสร้าง ซึ่งใกล้จะแล้วเสร็จและพร้อมกันนี้ทางวัดจะดำเนินการเททองหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ขนาดหน้าตัก 1 เมตร 20 เซนติเมตร สูง 58 นิ้ว เพื่อนำไปประดิษฐานณโรงพยาบาลท่าเรือ ฉลองอาคารสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ให้ประชาชนที่มาโรงพยาบาลได้กราบสักการะ ขอพรและเป็นขวัญกำลังใจสืบไป หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะทำบุญเป็นเจ้าภาพ สร้างอาคารบริการผู้ป่วยในและเจ้าภาพทองเหลืองหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดสตือพุทธไสยาสน์ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่ชมรายการ ส่องธรรมอยู่ในขณะนี้ ก็มาพบกับ อาตมาภาพพระครูปริยัตยาธิคุณ เจ้าวาดวัดสะตือเจ้าคณะอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยว่าวัดสะตือก็เป็นวัด ที่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งเป็นที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายรู้จักกันอยู่แล้วเป็นวัดที่ญาติโยม มีความศรัทธา มากราบมาไหว้มาปิดทององค์หลวงพ่อโตพระนอนองค์ใหญ่อยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะผู้ที่มาขอพรมาขอกำลังใจจากหลวงพ่อ เมื่อสำเร็จเสร็จ ตามความประสงค์ปรารถนาแล้วก็มา ถวายของหรือที่เราเข้าใจกันรู้จักในนามว่ามาแก้บน จะเป็นหัวหมูไข่ต้มขนมจีนน้ำยา หรือพวงมาลัยผลไม้ ที่ขาดไม่ได้คือแตรวงกองยาวที่ญาติโยมได้เอามาถวายท่านอยู่ทุกวันทุกวัน วัดสะตือของเรามีโครงการ ที่จะ ทำการหล่อรูปหล่อของเจ้าพระคุณสมเด็จโตนั้น นำไปประดิษฐานณ อาคาร พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือว่าอาคารสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่โรงพยาบาลท่าเรือซึ่ง ชาวไทยชาวพุทธเราร่วมกับวัดสะตือได้ร่วมกันจัดสร้างอาคาร ผู้ป่วยในที่โรงพยาบาลท่าเรือไว้ จึงเชิญชวนญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล จะร่วมกันทำบุญสร้าง รูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เพื่อประดิษฐานที่โรงพยาบาลท่าเรือก็ เชิญเจริญศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกคนได้นี่หนึ่งประการหนึ่ง ประการหนึ่ง <coughs> ในวันสงกรานต์ก็เป็นประเพณีของ คนเราทั่วไปอยู่แล้วว่าทำบุญสงกรานต์กัน นะแต่ว่าวันสงกรานต์ผ่านไปวันที่ 17 เมษายนเป็นวันคล้ายวันเกิด พระเจ้าพระคุณสมเด็จโตนั้นทางวัดสะตือก็จัดให้ทำบุญ ก็ถวายแก่ท่านทุกปีทุกปี ปีนี้ก็เช่นกันในวันที่ 17 เมษายน เชิญชวนญาติโยมผู้มีความศรัทธาในเจ้าคุณสมเด็จโตนั้น มาร่วมกันทำบุญ หรือว่าบางโยมบางท่านก็มาเปิดโรงทานโรงอาหารต่างๆทุกปีไป ทุกคนทุกท่านทางวัดสะตือก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธาของญาติโยมก็แล้วกัน เป็นส่วนสำคัญที่ญาติโยมชาวพุทธเรา เมื่อรู้จากวัดวาอารามต่างๆก็ทนุบำรุงในสิ่งต่างๆอาคารสถานที่ที่ทางวัดต่างๆนั้น ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา และวัดวาอารามต่างๆในประเทศไทยนั้น ที่เจริญสวยสดงดงามอยู่ได้สุดท้ายก็ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ชมรายการ ส่องธรรมนี้อยู่ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่มีใจมุ่งมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนาจงเจริญรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่และการงาน ประสบความสำเร็จในชีวิต พบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภาระปริภาณธนสารสมบัติ อยู่ณสถานที่ใดก็ขอเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินเงินทองก่ายกองมากมาย กินไม่ไหวใช้ไม่หมด ทั้งอนาคตและปัจจุบันทุกคนทุกโยมทุกท่านเทอญเจริญพร
เรายังคงจะได้พบกันแบบนี้ และท่านผู้ชมจะติดตามเราแบบนี้ รวมไปจนถึงทุกช่องทางที่สามารถจะรับชมย้อนหลังกับเราได้นะคะ รัตมณีกังวานไกลลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ